สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Lovely Sakura นะคะ เนื่องจากมีน้อง FC เราคนหนึ่งที่เขาให้พี่เพิ่มเติมเก็บตกอัปเดตในส่วนนี้ค่ะ นั่นคือชุด robot ที่เพิ่มมาของ Little Boy แล้วก็ Little Girl นะ ดูสิเห็นอยู่แต่ว่าลืมพูดในคลิปนะเรื่องนี้ อ่ะ เอาล่ะ เราจะลองปล่อยน้องลงไปนะคะ ว่าน้องจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม โอ้โห หุ่นยนต์สู้กับหุ่นยนต์ซะแล้วค่ะ ดูดิ ไฟท์กันแล้วอะแล้วก็ไม่มีใครยอมใครด้วยนะคะ ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยก็หนีลูกเดียวเลย แต่น้องสาวเราสิคะ ดูท่าว่าจะไม่ยอมง่ายๆ ตบเป็นตบ ตอนนี้เริ่มสงสารไอ้เต้าหุ่นยนต์ในห้องพักครูแล้วค่ะ น้องบอกว่าน้องผิดอะไรก่อน เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้ว แย่ละสิ ตอนนี้นะคะ ข่าวด่วนก็คือ เกิดเหตุหุ่นยนต์ตีกับหุ่นยนต์นะคะ เอาล่ะ จบด้วยภาพนี้ก็แล้วกัน ฮามากๆเลยนะคะคลิปนี้
นี่คือช่อง YouTube Lovely Sakura เจ้าของช่องชื่อแตงกวา เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมาย หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์